Yeah. Came at 17. Damn.
Give me my money. Give me my money.
Has somebody ever owed you some money?
Give me my money.
Hey, check this out though. I gave you 10 a week ago. You told me that you got me when your check came home. I've been waiting patiently cause you my homie, bro, but times is getting
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เคล็ดลับความรวยของเพชร เพชรกสิมาเสนอเรื่องปากปากท้องท้องคือเก่าค่ะ เรื่องกินเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่สุดนะคะ ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ นั่นก็คือกินอิ่ม อิ่มอิ่มอิ่มแล้วความสุขก็สิมาบังเกิดค่ะ มื้อนี้เพชรขอนำเสนอเคล็ดลับความรวยในการประหยัดในการกินนะคะ นั่นก็คือมีใครเคยเป็นนะคะ เวลาอยากกินอ่ะ โอ้อยาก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 แต่เฮ็ดจั่งใดได้มันราคารวย เฮาสิหยุดก็บ่ได้ เฮาสิงดก็บ่ได้ ใจมันจะขาดอยากอีหลี ดังนั้น เฮาต้องหาวิธีการออกค่ะ เพชรเชื่อว่าทุกคนค่ะ เวลาถึงจนตรอกก็จะมีความคิดปิ๊งปิ๊งปิ๊งเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์นะคะ ความคิดของเพชรก็คือกันเด้อค่ะ เมื่อเพชรหิว เมื่อเพชรอยาก เมื่อเพชรตัดใจบ่ได้เพชรก็ต้องสนองความต้องการของตัวเอง มื้อนี้เพชรจะมาเว้าค่ะ มาโชว์ว่าเพชรอยากอิหยัง มีไผฮู้บ่มีใครฮู้บ่บ่ฮู้ละสิคันเพชรบ่เปิดเผย เพราะว่าความอยากของเพชรมันหลายหลายไผเป็นคือเพชรนะคะ อยากนั่นอยากนี่อยากโอ๊ยสารพัดอยากค่ะ เพชรเป็นจั่งซั้นนะคะ อยากแล้วก็สนองความต้องการของตัวเองค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็อันนั้นบ่ได้เดะ บางเทื่อก็อยากงาม แต่เฮ็ดจั่งใดได้ เฮ็ดจั่งใดได้ มันแก้บ่ได้ ได้แต่คิดว่า โอ้ ถ้าอยากสวยก็ให้ฆ่าให้ตายแล้วค่อยไปเกิดใหม่อะไรประมาณนี้อ๋อสร้างมันเถาะเรื่องนั้น แต่ว่าเข้าเรื่องเลยเดียวกันค่ะ เพชรอยากกินหมากเงาะ รู้จักหมากเงาะบ่ค่ะหมากเงาะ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 ค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนามันก็หากินยากอีหลีค่ะ แล้วก็บ่แม่นว่าง่ายๆเลยที่จะเราจะ หากินได้ ดังนั้นคุณรู้ไหมว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินได้เด้อค่ะ นั่นก็คือ อยากกินหมากเงาะค่ะ ถามถามถามนี่เลยค่ะ เงาะกระป๋องค่ะช่วยตอบสนองความต้องการของเพชรค่ะ รสชาติบ่แตกต่างจากอันจริงเลยค่ะ เพียงแต่หวานนิดนึงข้อดีของนี่ก็คือ ราคาถูกค่ะบักเงาะราคาถูกและก็ไม่แพงอย่างที่คุณคิดเบิ่งเนื้อข้างในค่ะ เนื้อข้างในก็จะขาวจั๊วะ อีกอย่างข้อดีอีกอย่างหนึ่งฮู้บ่คะบ่ต้องเอาเม็ดออกค่ะ แล้วคุณก็จะเอาใส่ปากอย่างนี้นะคะเวลากินต้องอ้าปากเอาสัญญัดไป สุดยอดสุดยอดค่ะ กินบ่แม่นกินเดือเดียวเด้อ ราคาป๋องหนึ่งมัน40โคนค่ะ กินประมาณ3เม็ดค่ะเทื่อละ3เม็ดก็พอแล้วก็แบ่งให้ลูกให้เต้ากินนำอะไรประมาณนี้ กินหมดบ่ได้เดี๋ยวฮู้หยังบ่ค่ะบ่แม่นว่าสิ จนเด้อค่ะจนก็มีส่วนค่ะเดี๋ยวน้ำตาลมันสิเกินเบาหวานสิขึ้นค่ะเบาหวานสิขึ้นแล่นออกกำลังกายยากอีกค่ะ เอาอีกคำหนึ่ง หมากนัดก็ได้กินเห็นบ่ 2 in 1 2 in 1 มีหมากนัดนำบ่ ได้สดอีกเด้อ หมากเงาะหมากเงาะยัดใส่หมากนัดเห็นบ่ บ่ต้องมาปอก หมากเงาะอ่ะ อย่าง เคล็ดลับ Secret getting rich เคล็ดลับความรวยของเบบ ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะฝรั่งมาไล่ทีแล้วเขาสิเฮ็ดกับข้าวค่ะมื้อนี้เว้นเขาเฮ็ดข้าวค่ะ มื้อนี้เว้นเขาเฮ็ดกับข้าวค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Yeah. Came at 17. Damn. Give me my money. Give me my money.
Has somebody ever owed you some money? Give me my money. Hey, check this out though. I gave you 10 a week ago. You told me that you got me when your check came home. I've been waiting patiently cause you my homie, bro, but times is getting